ให้พากันไปฝึกเอาเองเด้อ เวลาเฮาอยู่ผู้เดียว อยู่เฮือน พยายาม ที่สิจดจำเอาหลักการนี้แล้วก็ไปฝึกเอาเพื่อมันเกิดประสบการณ์ของเจ้าของเอง การฟังโดยดีย่อมเกิด ปัญญาคือแนวทางเฮ็ดให้เจ้าของมี วิธีที่จะเอาตัวเจ้าของเองนั้น ให้มันถึงตามที่เพิ่นบอก นั่นแหละ <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆเถอะ ถึงเวลาแล้วมันร่วมตัวกันมันสิเป็นเองดอก บุญนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าไปตั้งหวังไว้ให้มันเป็นจังซั่นให้มันเป็นจังซี่ตามความคาดคิดคะเนเอาไว้เด้ ถึงเวลาอันควรที่สิเป็นจังเป็นดอก คือเงินเฮาเก็บไว้ก็ซื้อของนั่นแหละถ้ามันพอแล้วมันจังซื้อได้ดอก พยายาม เวลาอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ ตามธรรมดาแล้วคนเฮาสิ บ่อาจสามารถอยู่กับเจ้าของได้ สิเอาจิตใจคือความคิดทั้งหลาย ไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงงัวควายแมวหมาไก่เป็ด ปลาแล้วแต่ แล้วก็ไปอยู่กับสมบัติ อันเป็นไร่นาต้นไม้ รถ ต่างๆเงินทอง แล้วก็เรื่องเล่าบุคคล เรื่องล่างเรื่องนั่นเรื่องนี้แล้วก็อยู่ในบุคคลอันเป็นลูกเป็นหลาน บุคคลที่รักกับบุคคลที่บ่พอใจคือเกลียด เนี่ย ส่วนมากเฮาบ่หาเวลามาอยู่กับตัวเอง มีแต่ไปอยู่กับผู้อื่นคำว่าอยู่นี่คือเอาความคิด ไปคิดถึงผู้นั้นไปคิดถึงผู้นี้เด้อ บ่แม่นว่าเอาโตไปอยู่นำกันกับเขาเด้ เอาความคิดไป นั่นแหละพยายามฝึกหัด ควบคุมความคิดของเจ้าของให้มันอยู่ในอารมณ์เดียวให้ได้ วิธีที่บอกไปอย่างเช่นว่าการ เฮ็ดภาวนาแบบ7531นั่นแหละ ย้ายได้แล้วบ่ย้ายท่องใส พยายามฝึกเยื่องสั้น ฝึกให้เกิดอาการปิติเกิดอยู่ในระหว่างช่องกลางหน้าผากเฮาให้ได้ เฮ็ดแค่นั้นแหละบ่ต้องไปหวังหยังมันหลายเวลาเป็นเป็นเอง มันสิเป็นเอาเองเห็นบ่ล่ะแต่ละคนมีผู้ใดคุมมันเป็นได้บ่บ่ได้ มีแต่เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเวลาสิเป็น แบบ คุมให้เห็นแสงหรือว่าคุมให้เห็นนั่นเห็นนี่มันบ่เห็นเด้มันค่าคุมคือความคิดปรุงอยู่หั่น แต่ว่าบาดสิเป็นนั่นเผลอไปเป็นเนาะ เป็นแบบเผลอเป็นแบบนั้น เปรียบเทียบซื่อๆเรียกว่าเป็นแบบเผลอแต่มันไปแต่ยามใดนั่นแหละ เอาอาการปีตินั่นแหละเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าของเป็นผู้อยู่ในฌาน เพ่งอารมณ์อยู่ในอย่างเดียวสิ่งเดียว อารมณ์ความรู้สึก ความรู้สึกเฮามันรู้สึกได้อยู่ในตัวเฮาเอง ก็คืออยู่ในจุดอุณาโลม อันนี้คือเฮายกมาเว้าซับเว้า เฉพาะกลุ่มเฮาโดยเข้าใจซื่อดอกบ่ได้เว้าโดยทั่วไป บ่แม่นหลักการตายโต เป็นการตั้งศัพท์ขึ้นเพื่อ ให้เข้าใจง่ายเฉพาะกลุ่มพวกเฮาซื่อ ที่จริงคำว่าปีติก็คือพระคุตกาปีติเกิดอาการขนลุกขนพอง หนังหัวตั้งขนหัวตั้งหมดละ นี่คืออาการปีติหนึ่ง เป็นการบ่งบอกถึงว่าฌาน 1 2 3 4มันต้องมีอาการปีติเป็นเครื่องประกอบทั้งเบิด ปีติโดยเบื้องต้นมีอยู่5อย่าง นี่แหละขนลุกขนพองมั่ง อันที่สองเกิดความเยือกเย็น คืออิ่ม อยู่ในจิตในใจของเฮาเองอิ่ม อันที่สามเกิดการโยก โยกโครง โยกไปโยกมา ถ้าเฮา ปล่อยมันโยกซะก่อนผู้ใดเป็นที่แรกสมมติผู้ใดเป็นปล่อยมันซะก่อน แล้วมันสิรู้ดอกว่าวิธีหยุดมันหยุดแบบใดอย่าเพิ่งไปกุมมันทีเดียว บางคนเฮ็ดเป็นโยกโยกจังซั่นไป ย่านเขาว่าเป็นบ้าย่านเขาท้วงย่านซั่นจังซี่บ่ต้องปล่อยมันไปเลย เมื่อเฮาจับจุดมาได้มันก็คุมมันได้เองล่ะ ตัวเองเป็นผู้รู้เองดอกนาว่าคุมโดยวิธีใดนี่โยก บางคนก็เกิดแสงสว่างเกิดขึ้น นี่อาการปิติหาแสงสว่างเกิดขึ้นเด้อจ้ามาเลยพุ่งมาเลย แล้วก็สิเป็นมันสิบอกว่าตายโตบ่ได้ พุ่งมาแต่ไกลมันก็มีพุ่งออกจากหน้าผากก็มี พุดพวขึ้นเลยระหว่างแขนเดียวนี่หรือศอกเดียวนี่ก็มี คล้ายๆครับ ผุแตกก็มีแล้วแต่สิเป็นไปนี่ แล้วก็อาการ พระ อุพงค่า ปีติจังซี่คืออาการลอยขึ้นอันนี้ยากอยู่ บางคนก็มีอาการร่างกายใหญ่ขึ้น บางคนก็ยืดขึ้นส้นหลังคาบางคนก็ มุดลงไปในดินหมดละแล้วแต่สิเป็นไป บ่ต้องตกใจอย่าเมื่อนตาและจะหาเหตุผลมัน ว่ามันเป็นหยังคือเป็นจังซี่จังซั่น ให้อยู่ในสติก็คือคำบริกรรมกับความรู้สึก ที่มันเกิดอาการปีตินั่นเอง ให้ทรงอารมณ์ตัวนี้ไว้คิดถึงตัวนี้ไว้ทำความรู้สึกกับตัวนี้ไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนั้นเป็นหน้าที่ของอำนาจการ ควบคุม จิตให้อยู่ในอารมณ์เดียวได้มันนั่งสิเป็นของมันเอง นี่แหละฝึกไปเรื่อยๆมาถึงเวลาเป็นเองดอก อย่าเพิ่งว่าคือบ่เห็น ก็อยากเห็นบ่เห็นดอกก็อยากเป็นบ่เป็นอยากสงบบ่สงบ การปฏิบัติธรรมทั้งเบิดนี่ ถ้าไปตั้งความอยากเอาไว้ มันสิบ่เป็นให้ ถ้าเฮ็ดว่า รู้เฉพาะในปัจจุบันในขณะที่เราปฏิบัตินั่นรู้ในขณะปัจจุบัน สติ พร้อมกับนึกถึงคำบริกรรม สัพพัญญะรู้สึกโต คือลมเข้าลมออก แล้ว ถ้ามันเป็นฌานได้แล้ว ที่หนึ่งก็สร้างคณิกะสมาธิก็สร้าง อาการเริ่มต้นแรกส่วนมากคนก็คือ สิเป็นคนลุกวูบวูบวาบซะก่อนนั่น ซ้ำนั่นก็คือเป็นแปลว่าผู้ไม่ห่างจากฌานพอแห้งแล้วล่ะ สอนหมู่พวกถ้า มีผู้ใดสนใจ หายใจเข้าเจ็ดผู้หายใจเข้าพูดหายใจออกโท นับนิ้วมือ เป็นเครื่องกำหนดกฎหมายไว้ซื่อๆดอกถ้าจำได้ในใจก็บ่นับก็ได้ดอก หายใจเข้าพูดหายใจออกโทสะก่อนหายใจสุดๆบอกเขาเจ้าหายใจลึกๆเด้อ พูดนี่คือคำคิดหายใจเขามันเต็มปอดเลยก็โท ปล่อยออกตามลมสุด บาดนี้ เมื่อครบ7ครั้งแล้วบาดนี้5ครั้งนี่หายใจเข้าพุทโธ มันเป็นคำนึกพุทโธหายใจออกพุทโธนะ พุทโธหายใจเข้าพุทโธหายใจออกจนถึง5ครั้ง หายใจ5ครั้งแล้วบัดนี้ก็ กำหนดบัดนี้หายใจเข้าพุทโธ3ครั้งหายใจเข้าพุทโธพุทโธพุทโธ3ครั้ง หยุดไว้นิดหน่อยเพื่อให้ลมมันเต็มปอดแล้วก็หายใจออกนะคำนึกนั่นพุทโธพุทโธพุทโธ3ครั้ง ก็คือ7 5 3นะ คำว่า3นี่ก็คือนับพุทโธพุทโธพุทโธ ลมเข้าพุทโธพุทโธพุทโธลมออก เป็น2ครั้ง แล้วก็หายใจเข้าพุทโธพุทโธพุทโธหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ หายใจเข้าพุทโธพุทโธพุทโธหายใจออกพุทโธพุทโธ3ครั้งทีนี้ก็ปล่อยปกติ ในการกระทำนี่บ่จำเป็นต้องหลับตา บ่อยากให้หลับตา เพราะว่าหยังเฮาบ่ทันได้เป็น ก็คือ ให้กำหนด เอานิ้วมือนั่นน่ะมาเป็นเครื่องกำหนดกฎหมายไว้ว่า เฮานั่น พุทโธ7นี่รู้แล้ว พุทโธ5นี่รู้แล้วพุทโธ3นี่รู้แล้ว บัดนี้พุทโธ1คือเป็นปกติธรรมดา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปธรรมดาจนกว่าจะทรงอารมณ์นิ่งๆไว้ แล้วค่อยๆเมื่อนตาแล้วก็เมื่อนตา ที่ว่าเบิ่งมาที่ปลายจมูกของเจ้าของเองเฮาสิเห็นปลายจมูกล่างๆเมื่อเห็นปลายจมูกล่างๆแล้ว <coughs> แต่ว่า อาการหายใจเข้าพุทโธเนี่ยเป็นปกติตาเนี่ยเห็นปลายจมูกล่างๆเป็นปกติ เมื่อ ยังบ่ทันได้เกิดอาการเสียวในระหว่างดั้งจมูก ถึงระหว่างกลางคิ้วคือหน้าผาก ให้แย้มปากขึ้น สูบลมเข้านิดหน่อย สูบลมเข้านิดหน่อย แล้วพร้อมกับหายใจเข้าก็เป็น พูดคือสูบใจหายใจเข้าทั้งปากพร้อมแต่ว่าจะเฮ็ดอ้าปากไง เฮ็ดอยู่จังสั้นจนกว่าว่าสิเกิดอาการ เสียวในสันจมูกตัวเอง นั่นแหละ นิ่มๆจืดเข้าไป สูบลมเย็นเข้า แล้วก็ปล่อยออก พร้อมกับคำบริกรรมก็มีคือเก่า เข้าออกเข้าออกจนกว่าว่าอาการ เสียวๆในระหว่างจมูกแต่ว่าเป็นการเสียวที่อาการนิ่มๆแบบ คล้ายๆกับใช้นิ้วมือนี่ ค่อยๆลูบในระหว่าง สันจมูก แล้วมันก็สิค่อยวิ่งขึ้นไปในตรงกลางระหว่างคิ้วคล้ายๆกับเหมือนเอามือนี่มาจิ้มตรงกลางระหว่างคิ้ว เบาๆบางๆนั่นแหละคือ ให้รักษาอารมณ์นั้นเอาไว้บัดนี้ รักษาความรู้สึกนั้นรักษาความรู้สึกนั้นเอาไว้นะ ความรู้สึกที่ ปีติมันเกิดนั่นเรียกว่าอาการปีติแหละ ช่องกลางระหว่างคิ้ว ศัพท์ที่เฮาสมมุติขึ้นมาใส่กันเองก็แค่ว่าอุณาโลม ทีนี้ถ้ามีจุดนั้นแล้วปุ๊บ ถ้ามันหายไปก็มองดูปลายจมูกตัวเองอีก สืบลมเข้าอีกถ้ามันหายไป ทำให้เกิดขึ้นได้อีกก็คือมีอาการเสียวจมูกพืดแล้วขึ้นไปตรงกลางระหว่างคิ้วปั๊บ ถ้ามันทรงอารมณ์แล้วให้หลับตาความรู้สึกสิเข้มขึ้นความรู้สึกสิรู้ได้มากขึ้นนะ สืบลมเข้าไป จะได้รับอาการปีติหรือความรู้สึกของปีตินั่นสิแผ่ซ่านในระหว่างกลางคิ้วเนี่ยแผ่ออกไปเต็มหน้าผาก เต็มหน้าผากเลย นั่นแหละเฮาเฮ็ดอยู่แค่นี้นะ บ่จะเพิ่งไปปรุงแต่งอย่างใดๆทั้งสิ้นให้ จับอาการปีติว่านั่นเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานฌานหยังก็สร้างมันแล้วแต่ซื่อภาษาซื่อมันซื่อ นั่นแหละบุคคลถ้าฝึกจังซี่ได้แล้วเอิ้นว่าพยายามทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชิน เมื่อมันชินแล้วเฮาสิรู้ว่าเฮาสมควรสิเฮ็ดแบบไรต่อไป โดยอาศัยกำลังสมาธิที่ตั้งมั่นจิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียว เฮ็ดให้อยู่จังซั่นแค่นั้น อย่างอื่นๆมันสิเป็นเอง เมื่อมันเป็นเองแล้วบุคคลผู้นั้นสิรู้ในตัวเองดอก อำนาจของสมาธิ สิ ทำให้เห็นอาการปิติอย่างอื่นเกิดขึ้นมีแสงสว่าง คล้ายกับโคมไฟแย่งมาตะไกลส่องมาจากทางไกลนี่ ก็มี ทีนี้ก็คล้ายกับ ผุแตกพัวขึ้นแต่ว่ามันหลายสี แตกจ้าขึ้น เป็นสีทองลักษณะนี้ อาการต่างๆนั้นให้รู้ไว้ว่ามันเป็นแค่อาการปิติ ทุกๆคนให้ทรงอารมณ์อยู่แค่นี้แหละอย่างอื่นมันจะเป็นเองนี่เอิ้นว่าวิธีทำให้เข้าถึงฌานหรือรู้ว่าความรู้สึกของฌานเป็นแบบใด ใส่สติแบบใด ทุกคนที่ฝึกใหม่ก็ฝึกอยู่จังซี่ แม่นใหม่แม่นเก่าก็เอานี่แหละเป็นเครื่องน้อมนำเข้าไปซะก่อน แต่ว่าโดยการไปทำงานปกติ ก็คอยภาวนาพุทโธไว้เป็นเครื่องกำกับใจ บ่ให้มันคิดมากนั่นเอง ถ้าเราผู้เห็นแล้วมันก็ต้องเข้าแบบนี้ก่อนคือเก่าเป็นหลักคือมันชินในการที่สิเข้าแบบนี้เข้าฌานแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ซะก่อนปึ๊บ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 เดี๋ยวก็ไปเองของมันเอง ด้วยความเคยชินที่เฮาเป็น สำหรับบุคคลผู้เห็นภาพพระไว้แล้ว แค่วิตกไว้ก่อนที่จะเข้าฌานก่อนที่สิทำนี่ ก่อนที่จะจับจุดอุณาโลมนี่ ให้นึกวิตกไว้ก่อนว่าเฮ็ดจังใดเนาะเฮาสิได้ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าหรือในวิมานหลังที่เฮาเคยเป็นเนาะ ก็สร้างมันดอก ได้ก็ตามบ่ได้ก็ตาม ปัดทิ่มในความหวังตนอย่าเอาไปหวังในขณะเหตุอย่าเอาไปคิดในขณะทำ ว่าต้องเห็นจังซั่นจังซี่เพราะว่าจิตบ่รวมเป็นหนึ่งแตกกระจายฟุ้งซ่านไปในความปรุงแต่งอยากให้เป็นดังที่ของเคยเห็นทิ่ม ทีนี้ก็จับแบบเก่า ถ้าคนเคยเป็นแล้วบ่ได้ยากแค่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอาการปิติเกิดปั๊บทันทีเลย นั่นแหละ แล้วก็ทรงอารมณ์นั้นไว้ ในสิ่งที่เฮาวิตกหมายถึงคิดคำนึงไว้ก่อนที่สิมาทำก่อนที่ทำสมาธินิดหน่อยนะ เดี๋ยวก็เป็นไปตามนั้นนั่นเอง นั่นแหละเป็นวิธีทรงอารมณ์เฮ็ดอยู่แค่นั้นล่ะไม่ต้องไปอีหยังมันมาก เฮ็ดอยู่จังซั่น บัดนี้ผู้ใดเคยชินอยู่กับภาพพระในวิมานอันนั้นหรือโบสถ์หรือสิมก็แล้วแต่ มันนั่งสิไปตามที่เจ้าของวิตกไว้คำนึงไว้ เฮา คิดไว้แล้วทิ่มเด้อันคิดไว้บ่แม่นเอาเขาไปคิดในขณะที่ปฏิบัติพร้อม จะไปคิดในขณะปฏิบัติ ในขณะปฏิบัติคือให้อยู่ในปัจจุบันคือลมหายใจเข้าพร้อมกับคำบริกรรมทำความรู้สึกตัว ให้มันรู้ในอาการของเจ้าของเอง ผู้ใดว่าท่านใดก็พยายามไปฝึกเอา เนาะยาย ผู้ใดแล้วนั่นหลับปั๊บโลดเห็นวะ <laughs> เป็นจังซั่น ยายทอง ยายทองหวด ยามใดสิเป็นได้เดี๋ยวนี้ ฮะ พยายามมานี่3 ปีแล้วเด้เจ้า <laughs> บ่แม่นว่าสอนเลยสอนแต่อยู่พนาพุ่นเด้ ยกนิ้วมือกระแดกระแดขึ้น แต่ว่า คิดให้มันเป็น โดยบ่เข้าใจพื้นฐาน ยกมาเบิ่งอีหยังนี่พี่เขาเอาพี่ <laughs> แต่ละคนโอ้ยทางหูดังนี่กูจังหวะนี่ไป <laughs> บ่เป็นไรก็เลย นั่นแหละ เป็นจังซั่น หลายๆวิธีที่เฮาสิน้อมเข้าให้มันเป็น เดี๋ยวถ้ามี มากลางเว้น มีเวลาจังซี่เฮามาฝึกกันดีเนาะ ฝึกวิธีมาฝึกกันดีจนกว่าว่าสิให้มันเป็นพุ่นล่ะ มื้อนี้ก็คือกันย้าย <laughs> ไปย้าย ตั้งหลังไปอีก ยังเห็นพระอยู่บ่ล่ะ
นางเห็นตัวหนังสือขึ้นมาก็เป็นพระขึ้นมาตัวหนังสืออย่างเดียวตัวหนังสือก็เป็นสีฟ้า เนี่ยพระขึ้นมาแล้วนะคะ
ตัวหนังสือเป็นสี
ภาษาพวกเจ้าแปลให้ฟังนะ ว่าจังไดก่อน
ตัวหนังสือไปป้าสีฟ้าก็เห็นหน้าพระ
แล้วเจอกับสีฟ้ามันจะเป็น
เจ้าแห้งเนี่ย
นี่ สีทอง
แล้วบอกมัน
พระสีทองหรือพระสีฟ้า
ตัวหนังสือ
สีทองตัวหนังสือสีฟ้า
ตัวหนังสือ แล้วเจอกับพระก็มานำกันเลย
ตัวหนังสือ
ตัวหนังสือ
ป้าก็มานำกัน
พระกมาตัวหนังสือ
ถ้าเกิดกับมามันก็สิมา
ตัวหนังสือนั่นเขียนว่าจังได
อ่านบ่ได้
อ่านบ่ได้
อ่านได้อยู่อาจารย์
บ่ได้เข้าโรงเรียนติ
เขาอยู่ด้วยกันแต่ว่า
มันคนละภาษาเนาะ
มันเป็นตัวถ้ำบ่
หนังสือ
มันเป็นตัวคือถ้ำคือขอมนี่บ่
ตัวหนังสือดำ
ที่ฉันคือ
อ่านว่าพุทโธเด้อบาดนี้ อ่านว่าจังซั่นล่ะตัวหนังสือนั่นเขียนว่าพุทโธเด้อ
จะนั่งเห็นโลก หนังสือถึงมาก่อนอยู่แล้ว
โอ้ยพุทโธมาแล้วอย่างเดียวเด้อตัวหนังสือนั่นอ่านว่าพุทโธ งองๆแง่ๆนะ พระก็ขึ้นมาพร้อมตัวหนังสือสีฟ้าพระเป็นสีทองเนาะ
จะนั่งเห็นพุทธยาใช่ไหม
นั่นแหละ
มันจะนั่งเห็นขึ้นมาเลยตัวหนังสือมาก่อน
ตัวหนังสือถึงมาก่อนเลย
นั่นแหละตัวหนังสือว่าพระพุทโธมาแล้วจะกับ จ้องใส่พระพุทโธนั่นแหละในความรู้สึกข้างในของเจ้าเอง เด้อพระก็มานั่นแหละฝึกพยายามอยู่กับพระให้ได้ตลอดเด้อ ย้ายนั่นขึ้นไปสูงกว่าเก่าได้ เข้าไปในวิมานอันเก่าเจ้านั่นแหละเด้อ เข้าไปในสิมเจ้านั่นแหละ
เป็นคือกัน แบบนี้เป็นคือแบบนี้ สีเนี่ยล่ะเขาไม่ว่ากับละอยู่ที่ห้องที่สีเขียว
แต่ว่ามันงามเด้เดี๋ยว
จ้า
มันเป็นแก้วระยิบระยับไปเด้เนาะ
จ้า
เป็นแบบแก้วระยิบระยับเด้
ยังเป็นเขียว
นั่นแหละ แต่ละมื้อแต่ละเว้นให้อยู่จังสั้นแม่นกินข้าวก็เฮ็ดได้เด้อ ได้อยู่แม่นว่ากินข้าวนี่
ได้อยู่ค่ะ ยังไปยังมาก็ว่าอยู่ค่ะ
นั่นแหละเวลายำข้าวก็อ้าปากขึ้นเป็นพุทธงับลงมันก็เป็นโทเด้ เอามันได้เด้ข่อยเฮ็ดประจำเด้นี่ เวลากินข้าวก็บ่ได้กินซื่อๆเด้ร่างกายมันกินแต่ว่าใจมันอีกแบบนึงเด้เป็นพุทโธพุทโธพุทโธไปยำเร็วกับพุทโธเร็วยำซ่ากับพุทโธซ่า ถ้าน้ำปักเอา ก้างปักกันดึงออกซะก่อนปาดโธแม่เมื่อยไปซะก่อน แล้วก็ดึงออก เอาไปทั้งสั้นเฮ็ดทั้งสั้นอีหลีไหม บ่ซั่นสิบอกพวกเจ้าบอกยำเขาก็เป็นพุทโธได้ เด้อ นั่นแหละ เวลาเฮากินข้าวนี่ พยายามนึก สภาพจิตมันจำอยู่แล้ว นึกภาพพระเนาะที่เห็นนั่นน่ะที่เห็นนั่นน่ะ ที่อยู่ในโบสถ์ในศีลเจ้าวานั่นน่ะวิมานของเจ้าเองละอันนั้น มันสิล่างๆอยู่หม่องนี้ นี่อยู่ห่างจาก แม่นบ่ มันสิห่างหน้าผากของเฮาส่วนมากสิอยู่ทางขวามือห่างศอกเดียวเอง เป็นภาพล่างๆระยิบระยับเจ้าก็กินไปว่าไปที่ ตาใจมันจำอยู่แล้วนะ มันสิเป็นเองดอก มื้อนี้แต่ยายบัวใสเห็นแสงสว่างจังซี่ก็นึกถึงแสงสว่างนั่นน่ะไว้เด้อ เจ้าก็กินข้าวภาวนาพุทโธของเจ้าไป อันตัวนึงมันเป็นภาพมันก็นึกออกมาได้ดอกนะเด้อ ทุกๆคนสิเฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะแต่ละมื้อ ไปให้ไปหน้าเหตุการณ์เหตุงานเข้าห้องน้ำหยังก็แล้วแต่เฮ็ดไปเฮ็ดได้ตลอดบ่ต้องไปย้านบาปดอก พยายามเฮ็ดตรงนี้มันได้ ยายบุญเป็นไดยายบุญมื้อนี้ ฮะ
จากตอนนั่งพอดีเป็นนั่ง มันนั่นเป็นคือแปลกเบิดตู แปลกเบิดตูระหว่าง ไปหอดใจมันเป็นคือที่สูง มันเป็นกระใส มุ่ง ผมลงมาก็สิ
เออ
ออกสู่ลอยไปตามลม
เออ
บ่กล้าบายยันแตก
<laughs> เกี่ยวกลมๆใสๆ
เป็นคือป้องแฟบ ยังตามมันละเป็นป้องแฟบ คนอีโตหนอก ลอยขึ้นไปสูง ขึ้นไปสูงคน
เออ
เป็นคือเป็นสูงไม่หยังว่าซั่นเอาเมื่อนตามันเป็นคือตาใส ให้อ้อมไว้อยู่
เออ
บ่กล้าไว้ย่านตกลง
มันสิแตก
ครับ โตมาสิว่า
เออ
มาหอด ป้าในใจว่าแม่นอยู่บ่พระพุทธว่าสิ
เออ
เพิ่นออกมา
เออ
เพิ่นออกมาใส่เพิ่นออกมา
เพิ่นบายบายบ่
เพิ่นนี่ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่
ที่เพิ่นออกมาบอกสัญญาว่ามันแม่นอยู่ว่า
เออ เออ นั่นแหละ จะไปบายได้ฟ้องแฟบแตกตกได้บัดนี้ให้เจ้านิ่งอยู่สั่นล่ะ มันเป็นคือฟองแฟบนี่เด้ เจ้านั่งอยู่ในกลมๆนั่นเนาะ กลมๆนั่งอยู่กลาง
อยู่ในหัน
นั่นแหละ
ออกไหล ลอยกับตามือลอยไปนั่งอยู่ในกลางหัน
เออเออ
มันสิตายไปสิถึงอยู่บ่กล้า
อย่าไปบายมันได้มันแตกตกเด้
ตายอยากโดนแล้ว
เออห้ามบาย มันสิตก พูนเล่งใส่พระพุทธพุ่นเด้อ เดี๋ยวเห็นก็เห็นซื่อๆอย่าไปคิดว่าลองเบิ่งกันหน้าก็อย่าไปลอง มันสิแตกตก ตูมล้วนแหละหั่น
จังว่าย่านตกใจ
เออดีแล้วอย่าบายมัน พุ่นเล่งใส่พระพุทธพุ่นน่ะลอยลอยองค์ลงองค์ลงไปมันพาไปเนาะลอยไป เล่งใส่พระพุทธจ้ามา พระพุทธเฮา เป็นอยู่จังซั่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นให้มันได้ นั่งไผอีกล่ะ ยะลักปลาก่อนเป็นจังไดมื้อนี้
ดีอยู่จ้ะ
เออดีก็ดีซั่นเอา บ่มีแนวสิว่า นิ่งบ่นิ่งบ่
นี่แหละ
มีอาการ คันหน้าคันตายุบยุบยิบยิบบ่
ตอนนี้ดูหรอ
คือให้ไตนี่เด้
จ้ะ
นั่นแหละเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานนั่นแหละเอิ้นว่าอาการปิติ นั่นแหละเฮ็ดอยู่จังซั่นเฮ็ดให้มันได้ส่ำนั้น เดี๋ยวมันสิเป็นเอาเองดอกอันนั้นอันที่ไปเห็นนั่นพระทีเดียวนั่น แล้วมันสิคืบคลานไปเองเด้อ แต่ละคนแต่ละมื้อ ฝึกเอาเองเป็นสมบัติของเจ้าของเอง บ่ได้เป็นสมบัติของศาสนาได้เป็นของพวกเจ้าเอง เอาพ่อเมื่อ